สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนะครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดูอ่า ชมสวนนะแล้วก็ ฉีดยาทุเรียนนะครับ ฉีดยาทุเรียนนี่ก็คือฉีดทั้ง ใบนะครับ แล้วก็ฉีดทั้งลูกทุเรียนนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุเรียนก็ได้สองเดือนนิดๆแล้วนะครับ สองเดือน กับอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ ที่สาเหตุต้องฉีดก็เพราะว่าอ่าก็เพราะว่าอ่า ฉีดกันเพลี้ยกันแมลงนะครับ ที่มันมากินใบนะครับ ไอ้อย่างเงี้ย นะครับ มันโดนเพลี้ย โดนไอ้ แมลงโดน เพลี้ยไฟพวกเนี้ยครับเกาะแล้วมันทำให้ใบ หยิกครับหยิกงอ นี่ก็เนี่ยครับ หลังใบมันก็จะเป็นเนี่ยครับ ดำๆนี่ก็คือเพลี้ยนะครับ พวก เพลี้ยราเพลี้ยดำ ไอ้อย่างนี้ก็ เนี่ยครับ เพลี้ยสนิมพวกเนี้ยครับ เราต้องฉีดยากำจัดมันนะเพื่อไม่ให้มันลามนะครับ ถึงจะป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีครับ เพราะว่า มันจะ เมื่อมันมาเจาะกินใบของเราแล้วมันก็จะทำให้เออ ใบของเราร่วงนะครับร่วงหล่น อันนี้ อันนี้ มันก็ เราถึงแม้ว่าเราจะป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ช่วยมันหน่อยครับ ป้องกันไม่ให้พวกเพลี้ยอะไรมัน ระบาดหนักนะครับ เนี่ยครับอย่างไอใบเนี่ยมันโดนเยอะแล้วมันก็จะ ร่วงครับ เพราะว่ามันโดนกัดกินใบนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอ่า เครื่องฉีดยาแล้วก็ ที่การฉีดนะครับ สำหรับอ่าฉีดยานี่ก็ ผมจะฉีด อ่า สำหรับการฉีดยานะผมจะฉีดอ่าเดือนหนึ่ง สัก สองครั้งนะครับสิบห้าวันครั้งหนึ่งนะครับ การฉีดยาของผม หรือว่าเราให้เราสังเกตที่ใบนะครับ ถ้า ใบ ทุเรียนเรามีพวกเพลี้ย พวกอะไรเกาะก็ให้เราทำการฉีดได้เลยนะครับ แต่ก็อย่าไปฉีด มันมากนะครับ ฉีดมากเป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ ไอ้อย่างเงี้ยครับ ทั้ง ทั้งใบ โดน เพลี้ยมั่ง เป็นโรคมั่ง โรครามั่งนะครับ เราก็ต้องฉีดป้องกันไว้ครับ ทุเรียนตอนนี้ก็ เป็นลูกก็ได้รวมแล้วประมาณสองเดือนได้นะครับ เราก็ต้องมีการฉีด บำรุงฉีดการป้องกันหนอนนะครับ กันเพลี้ยกันหนอน ฉีดให้อาหารเสริมนะครับ ให้ปุ๋ยปุ๋ยทางใบด้วยนะครับ ช่วยมันจะได้เร็ว นี่ครับผมเจอแล้วครับเพลี้ย นี่ครับ สาเหตุที่ต้องฉีดมัน เพราะว่าเพลี้ยนี่ จะมาเกาะ เกาะกินใบอ่อนนะครับ กินน้ำเลี้ยงจากใบนะครับ จากใบอ่าทุเรียน ซึ่งก็ทำให้ใบมัน เกิดอาการหงิกงอหรือ ใบร่วงได้นะครับ อย่างนี้ก็เป็นหนอนครับ หนอนเกาะใบ ฉีด เกาะใบก็ไม่เท่าไหร่ครับ ถ้าเข้าลูกเนี่ยมันก็ ลำบากครับ ถ้าหนอนเจาะแล้วทุเรียนก็ โดนหนอนนี่ก็ราคาก็ตกนะครับ ก็นี่ก็ประมาณโล เกือบสองโลนะครับ เราต้องฉีดกันมันไว้ เรามาดูอ่า อุปกรณ์ในการฉีดของชาวสวนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็มีนี่ครับของชาวสวน การทำสวนทุเรียนนะครับ ก็คือเครื่องนะครับเครื่องเครื่องฉีดยานะครับ และเครื่องเบนซินนะเครื่องยนต์เบนซินในนี่ปั๊มนะครับ เป็นปั๊มสามสูบ ใช้สำหรับ ฉีดยานะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ สายแล้วก็จะมี อ่าหัวฉีดยานะครับ เป็นหัวปรับ ฝอยปรับพุ่งอะไรได้นะครับ ก็มีถัง ถังสองร้อยลิตรนะครับ ก็คือ ให้เรามีเยอะยิ่งดีครับ เอาไว้กักเก็บน้ำใช้ในการฉีดยานะครับ ก็ เราก็จะผสมยาใส่ในถังครับ เสร็จเราก็ ต่อสายพ่วงนะ นี่คือสายดูดของมันนะครับ สายดูดของปั๊ม แต่ไอ้ส่วนตัวผสมยาตัวยานี่ ผมบอกไม่ได้พูดไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าห่วงครับ อาจจะโดนลิขสิทธิ์ยาเขานะครับ ก็ส่วนมากผมจะใช้เคมีผสมกับอ่าชีวภาพนะครับ มันจะมียาชีวภาพ หรือผมจะหมัก ทำน้ำหมักชีวภาพครับ ที่หมักจากอ่า ใบยาสูบพวก ปีกล้วยพวกตะไคร้หอมอะไรเนี่ยครับ หลายอย่างครับ เพื่อป้องกันอ่า เพลี้ยนะครับ เพลี้ยไฟพวกนี้ พวกหนอนพวกนี้นะครับ ไอ้หนอนนี่สำคัญนะครับ ช่วงทุเรียนเป็นลูกนี่ก็ต้อง ทำการฉีดนะครับ ฉีดไล่หนอนครับ ทุเรียนตอนนี้ก็ เริ่ม สร้างเนื้อนะครับ เริ่มโต ก็ถ่ายมาให้ดูเป็นการศึกษานะครับ ให้ให้ความรู้นะครับ ดูแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ครับ ไม่ปิดบังนะครับ เปิดเผยครับ ก็คือว่าอยากให้ทุกคนได้ลองทำเหมือนกันนะครับ คุณทำผมทำได้พวกคุณก็ต้องทำได้นะครับ ทดลองทำดูครับ ไม่เสียหายครับ การทำเกษตร ตอนนี้เราก็กำลัง ผสมยาลงถังอยู่นะครับ เป็นยา ฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงนะครับ ป้องกัน แล้วก็กันหนอนครับ ทำการผสมเสร็จใส่ถังเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันครับ
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not A Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I